สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสัสิเกตริดอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับเราจะมาแต่งรถให้เป็นรถของ KFC นะครับ เราจะมาแต่งรถ ให้เป็นรถส่งอาหารของ KFC นะครับขอโทษทีนะครับที่พูดผิดเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้แต่งรถ Ferrari ให้เป็น KFC ได้สำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันใน map highway นะครับ ตอนนี้เป็นอยู่ที่ไฮเวย์นะครับ เราสามารถขับเข้าไปที่เมืองเล็กและเมืองใหญ่ได้นะครับ ในเกม Car Parking เกมนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขับเข้าไปที่เมืองเล็กนะครับ ไปกันเลยครับ เพราะว่า เมืองเล็กนี่มีร้านค้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับจากร้านค้านั้นแล้วก็ไปส่งคนกันครับ รถแรงมากเลยครับ นี่ interior ภายในรถนะครับ จะบอกว่าสวยงามมากเลยครับ และความเร็วมันเร็วมากเลยนะครับ โอ้โห เบรกเกือบไม่ทันครับ เกือบชนเสาข้างทางแล้วครับ ขับต่อไปครับ เพื่อเข้าไปที่เมืองเล็กครับ เดี๋ยวเราค่อยๆผ่อนไปเลยกันครับ ขับเกิน200ไม่ทันขาดคำครับ ชนเต็มๆเลยครับ ขับตรงไปต่อครับ ให้เข้าที่เกียร์4ก็พอแล้วครับ ไม่ต้องขับให้เร็วมาก เพราะว่าข้างหน้าถึงทางโค้งแล้วเราก็ชนไปอีกทีนึงแล้วครับ งั้นก็เอาเป็นแค่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็พอแล้วครับ ค่อยๆสะกิดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว KFC ของลูกค้ามันจะเละตุ้มเป๊ะก่อนจะไปถึงมือลูกค้านะครับ เราจะต้องค่อยๆขับนะครับ แต่ว่า ถ้าลูกค้ารีบนี่ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่ารถจะติดหรือเปล่า ถ้ารถไม่ติดเราก็ซิ่งได้เลยครับ มันทางตรงด้วยครับ ก็เบรกให้ทันด้วยกันครับ แรงมากเลยครับ อู้ แววอู้เฉียวไปแล้วหนึ่งทีครับ ผมคิดว่าไปสภาพนี้ลูกค้าคงจะไม่รับของนะครับ ผมไปซ่อมรถก่อนดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ เย้เบรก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  โอเคครับไปกันเลย อุ้ย โอเคครับ เข้าไปที่ซ่อมรถ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหซ่อมเสียงดังมากครับ ไปแล้วครับ จังหวะนี้เราไปส่งให้ลูกค้ากันต่อดีกว่าครับ โอเคครับ ลูกค้าอยู่ตรงนั้นครับ ไปกันเลย แรงมาก เดี๋ยวเราจะขับอ้อมหรือว่าจะเลี้ยวไปทางนี้ เลี้ยวไปทางนี้เลยแล้วกันครับ ง่ายกว่าเยอะครับ ตรงไปเลย เราควรจะกลับไปครับ ได้ยินเสียงแล้วครับเราก็จะกลับไปครับ โอเคระหว่างนี้เราก็รับคนไปด้วยด้วยกันครับจะได้ตังค์เพิ่มครับ โอเคครับเขาจะไปที่ อีกฝั่งหนึ่งของเมืองได้ครับผม ไปเลย เงียบไปทางนี้ดีกว่าครับมันจะง่ายกว่า ดิฟครับดิฟ ระหว่างทางเก็บตังค์ไปด้วยครับ นี่ได้ 8,000 นะครับก็ยังดีครับ เงียบเขาให้ไปครับไปต่อกันครับ หัวลูกค้าทะลุรถโอ้ my god มันเตี้ยจัด ไปที่ตรงนี้ตรงข้างหน้านี้ ตรงนี้ ตรงที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ปั๊ม เงียบ ได้ 1,800 ครับผม เก็บมาได้ 9,000 ไปเลยแล้วก็ถอยออกไปจากปั๊มนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปที่ Drive Thru ไปเอาของและส่งให้ลูกค้าต่อครับ เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ เอาเบอร์เกอร์1ชิ้นครับ จ่ายเงินไปแล้ว101รับของแล้วครับ หลังจากเรารับของเสร็จ เราก็ไปส่งให้ลูกค้าเลยครับ ไหนลูกค้านะลูกค้าอยู่ไหน โอเคนะครับลูกค้าอยู่ตรงนี้ครับไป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  โอ้ ผมจะไม่ขึ้นทางนี้หรือว่าจะขึ้นดีครับเอาขึ้นก็ได้ครับ จะได้ adventure หน่อยๆครับ ไปกันเลยครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับไปไปเรื่อยครับไปเรื่อยๆไต่ขึ้นไปครับไต่ขึ้นไปครับ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับไต่ขึ้นไปครับไต่ขึ้นไปครับ โอ้ยชนไปหนึ่งทีเลยครับ สีข้างถลอกไปทีนึงครับโอเคครับ ลงไปด้านหน้าครับจะเจอลูกค้าครับ มีของมาส่งครับเบอร์เกอร์1ชิ้นครับ อ๋อลูกค้าจะติดรถไปไหนครับ ไปที่ปั๊มแก๊สเหมือนเดิมนะครับได้ครับผม ลูกค้าคนนี้หัวทะลุอีกแล้วครับ โอเคครับไปปั๊มแก๊สเลยครับไปกันเลยครับ ปั๊มแก๊สโอ้ ปั๊มแก๊ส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 โอ้ แรงไปหน่อยแรงไปแรงไปแรงไป โอเคครับเดี๋ยวเราต้องส่งเขาไปแถวนี้นะครับ โอเคครับเขาบอกให้เราส่งหน้านี้เลยครับมาแล้วครับส่งไปเลยครับ
Thank you.
ได้404 บาทขอบคุณครับผม และหลังจากเราส่งลูกค้าเสร็จแล้วเราก็ได้เวลาสมควรที่เราจะต้องกราบลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ